มีนามว่าดำดงใช่ดำดงดำอุ้ม
เออดำอุ้มค่ะน้อง
ให้
ตื่นเต้นตื่นเต้น คนดวงซวยจะเป็นใคร เป็นอะไร แกเป็นอะไร ไหวไหมลูก สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับพี่แอนกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราก็มี challenge มาเล่นกันอีกแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยพี่แอนมีแขกรับเชิญพิเศษค่ะวันนี้นั่นก็คือน้องดำดงนั่นเองค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะมีนามว่าดำดง วันนี้มาเล่นเกมกับแอนนี่
ดงคะวันนี้เราจะมาเล่นอะไรคะวันนี้
เล่นทายน้ำกินน้ำใครกินไม่ดีไปโดน ไม่ใครกินน้ำที่ไม่ดีก็จะแพ้นะคะ
ก็คือมีน้ำอร่อยอยู่2อย่างนะคะ แล้วก็น้ำที่รสชาติแปลกๆอยู่1อย่างนะคะ ทุกคนบทลงโทษของเราในวันนี้คืออะไรคะมี่เอ้ยไม่ใช่สิน้องดำดำดง
น้องดำ ไม่ใช่ดำดงดำอุ้ม
เออดำอุ้มค่ะน้องดำอุ้มวันนี้มีอะไร เป็นบทลงโทษคะ
เท่าทาน
เถ่าทาน
นะทุกคนนะ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะเริ่มเล่นกันเลยนะคะ หันหลังเลย ห้า หกอ่ะใครก่อนแม่ใครก่อนอ่ะต่อไปน้องอุ้มนะคะ
น้ำเขียว
ตื่นเต้นตื่นเต้น
นะ
รอด
น้ำเขียวเหมือนกัน
น้ำอะไรก็ไม่รู้ ไป
เอากลัว เอานี่ โอเค รอดน้ำเขียว
เช้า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 คนดวงซวยจะเป็นใคร
ไม่อยาก โอ้ยอย่าเลือกทางเดียวกับอุ้มดิพี่แอนขี้โกงอ่ะเลือกทางเดียวกับอุ้มตลอดเลย
เอ้ย รอดรอดรอด อีกแล้วไปเลยค่ะ
ดำอุ้มกันแล้วจ้า ไอ้หัว กลัว โอ้โหตัง
พี่แอนรอเอาฐานป้ายอุ้มอยู่นะจ๊ะ
น้ำเขียว กูหันมาด้านนี้ได้ไหม ง่ายๆ
น้ำก็เปรี้ยวพอแล้วไหม
มันไม่ชัดไม่ชัดวะ
อือหือ
เออชัดละ
เป็นไง ไปอุ้มมี่
แอนนี่ก่อนไม่ได้อ่ะ
อุ้มมี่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 เออเชอะไปเชอะเชอะเชอะ
เอากัน น้ำเขียว
อือหือ
จมูกแมว
ได้ทีเอาใหญ่เลยนะ
เดี๋ยวนกกระดาษ
อุ้มมี่ก่อนไปเลยอุ้มมี่
มาอุ้มมีเซน
ต้องโดนบ้างแหละ ตาย รอดอีกแล้วเหรอ
ใช่ ง่ายง่ายง่าย แต่เอาดื่มน้ำเดียวกัน ดื่มมัน
เรียบร้อยอุ้มมี่ไปเลย
เอาตรงนี้แล้วกัน
มันดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ
ปวดหูแล้ว ทุกทุกทุก
โอเคจ้า รอดจ้า รอดจ้า อ่ะต่อไป
อันนี้นะ
โดนหรือยัง ยังไม่โดนเลยเหรอ
ไม่โดนเลยหน้าหนูก็เล็กแค่นี้แหละ
ยังไม่โดนเหมือนกันจ้า
ขวาซ้ายขวาซ้ายซ้ายไปมาโอเคแล้วแม่
ลง เอาไป ทำไมรอดอ่ะ
เขาเรียกว่าคนมีเซนส์ฉลาดเขาเหมือนกันอีกแล้วแม่งเฮ้ย
รอดจ้า รอดจ้า
หันมา ชิมกลางดีไหม
ยังรอดอยู่เหรอ
ยังว่าเดี๋ยว
เที่ยวมาก
ตอนนี้เหมือนครั้งนี้ด้วย โอเค
นี่มันเกมแกล้งพี่ปะเนี่ย
แล้วมาต้องเดิน หันมา
ไปเลยค่ะ
เอาไหม เอาเหรอ
อุ้มแล้วค่ะ โดนแล้วเหรอ
เกลียดอะไรหนู
เป็นอะไร แกเป็นอะไร หัวเราะทำไมอะ เอาดีนะอุ้มตาต่อไปพี่ใส่หนูคืนนะ เอาที่เธอสบายใจ
หันมา
โอ๊ยตรงกลางดีไหมวะ สาธุ
ไหวไหมลูก พี่มีรางวัลปลอบใจ
จะกระเล่หนูได้
มา หัวให้เนี่ยรางวัลปลอบใจนะลูกนะ ไปตามพี่
ตั้งตามหันมาโอเค
ไปเลยอุ้มมี่ไป เที่ยวมาก ทีตัวเองอะนะ
หลับตา
สงครามแป้งปะเนี่ย โอเคค่ะน้องสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะคะพี่แอนกับน้องอุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะถ้าใครชอบคลิปวิดีโอในวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่แอนกับน้องอุ้มทำคลิปวิดีโอต่อไปด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปล้างหน้าไปเดี๋ยวคนก็ตกใจนึกว่าเห็นผี
เอาดำดงดำดงเธอก็ลำโชว์ไปนะฉันจะไปล้างหน้า
นางนี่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 นาง